สวัสดีครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูในส่วนของรหัส Google ของเรากันนะครับ ก็ลืมรหัสก็สามารถดูกันได้นะครับสำหรับ ในการดูรหัส Google ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นสำหรับในส่วนของ มือถือที่เป็น Android เท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับก็เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของ มือถือกันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของมือถือกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของ Play Store บนมือถือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของ Play Store กันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เป็นการตั้งค่านะครับ ที่อยู่ด้านบนขวามือ คลิกกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาหลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนู ที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยครับ ที่อยู่ด้านล่างอีเมลของเรากันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากเข้ามาแล้ว ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนในส่วนของแท็บเมนูกันนะครับ เลื่อนมาที่ในส่วนของความปลอดภัยกันนะครับ ก็ประมาณแท็บที่สามที่สามที่สี่นะครับ ก็ให้ทำการคลิก แท็บเมนูความปลอดภัยกันเลยนะครับ เมื่อคลิกแล้วเราก็จะอยู่ในส่วนของแท็บเมนูความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้านล่างๆกันนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนมาแล้วนะครับ ก็ให้เรา มองหาในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ ซึ่งอยู่ประมาณด้าน ล่างๆสุดกันเลยนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกในส่วนของเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลื่อน หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลื่อนหาในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เป็น google ดอท คอม กันได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนู google ดอท คอม กันได้เลยนะครับ หลังจากเลือกแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการใส่รหัส ล็อกหน้าจอมือถือของเรากันนะครับ ก็ให้ทำการใส่รหัสล็อกหน้าจอกันได้เลยครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ google dot com ของเรากันนะครับ ก็ใน หน้านี้นะครับก็จะในส่วนของระบบก็จะแจ้งในส่วนของ อีเมลกับ รหัสผ่านนะครับ ที่ได้บันทึกไว้ใน Google กันนะครับ ก็ในในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ก็จะยังดูไม่ได้นะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของดวงตานะครับ เพื่อที่จะดูรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกที่ดวงตากันแล้วนะครับ ในส่วนของรหัสรหัสผ่านนะครับ Google ก็จะแสดงขึ้นมากันนะครับ ให้เราได้เห็นแล้ว นำไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการดูรหัสผ่าน Google นะครับ จะใช้เฉพาะในส่วนที่เป็นมือถือที่ใช้ Android เท่านั้นนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ